มีคำกล่าวว่า ความเห็นแก่ตัวเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ ก็เช่นเดียวกับคำกล่าวที่ว่า คนไม่เห็นแก่ตัวฟ้าดินลงโทษ น้อยคนนักที่จะไม่เอาตัวเองวางไว้เป็นอันดับหนึ่ง คนส่วนใหญ่ต่างคำนึงถึงผลประโยชน์ของตนเป็นอันดับหนึ่ง แม้แต่ในภาษาอังกฤษคำว่า เธอ เขา หล่อน ตัวอักษรตัวแรกของคำจะใช้เป็นตัวเขียนเล็กทั้งหมด แต่คำว่าฉัน กลับเขียนด้วยตัวเขียนใหญ่ นี่ก็คือเหตุผลโดยธรรมชาติ เพราะคนส่วนมากไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องคำนึงถึงตัวเองก่อน จากนั้นจึงค่อยนึกถึงผู้อื่น และก็ด้วยสาเหตุนี้เอง ทำให้คนมากมายเคยชินต่อการใช้มาตรฐานสองอย่างในการปฏิบัติต่อตัวเองและผู้อื่น เช่นเวลาที่ตัวเองทำผิด ก็รู้สึกว่าไม่หนักหนา เหมือนเวลาเห็นผู้อื่นทำผิด หรือไม่ตัวเองทำผิดก็อนุโลมให้อภัยได้ แต่ถ้าผู้อื่นทำผิดกลับไม่ยอมให้อภัย การใช้มาตรฐานสองอย่างในการปฏิบัตินี้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ไม่ปรองดองกัน มีแต่เรื่องโต้เถียงกันทะเลาะเบาะแว้งกันไม่จบสิ้น นานมาแล้ว มีครอบครัวตระกูลหยางอยู่ครอบครัวหนึ่ง มีลูกชายสองคน คนพี่ชื่อหยางจู ส่วนคนน้องชื่อหยางปู้ สองคนพี่น้องด้านหนึ่งก็ช่วยบิดามารดาทำไร่ไถนา อีกด้านหนึ่งก็เล่าเรียนหนังสือท่องบทกวี ทั้งสองต่างมีฝีมือในการแต่งโคลงกลและคบหาเพื่อนที่ชมชอบในการแต่งโคลงกลอยู่กลุ่มหนึ่ง วันหนึ่ง หยางปู้ผู้น้องสวมชุดสีขาวสะอาดตาออกจากบ้านไปเยี่ยมเพื่อนที่ในเมือง ขณะที่เดินทางไปยังไม่ถึงบ้านเพื่อนนั่นเอง จู่ๆฝนก็ตกลงมา ยิ่งฝนตกก็ยิ่งหนัก ในเวลานั้นหยางปู้กำลังเดินอยู่ที่ทางเล็กๆบนเขา ข้างหน้าไม่มีบ้านคน ข้างหลังไม่มีร้านค้าพอที่จะเข้าไปหลบฝนได้ จำต้องเดินตากฝน กว่าจะถึงบ้านเพื่อน หยางปู้ก็เปียกไปหมดทั้งตัว หยางปู้ถอดชุดสีขาวที่เปียกปอนออก แล้วสวมชุดสีดำที่เพื่อนให้ยืมเปลี่ยนแทน หลังจากกินข้าวกินปลาที่เพื่อนนำมาเลี้ยงรับรองแล้ว ทั้งสองก็สนทนากันเกี่ยวกับบทกวีโคลงกลอน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ชมภาพวาดของคนรุ่นก่อน พวกเขายิ่งคุยก็ยิ่งเพลิดเพลิน เวลาล่วงเลยไปจนพบค่ำไม่รู้ตัว หยางปู้ลากลับ โดยฝากชุดสีขาวตากไว้ที่บ้านของเพื่อน ตัวเองสวมชุดสีดำกลับไป ถนนหนทางบนภูเขาแม้จะเปียกชื้น แต่เนื่องจากบนพื้นถนนปูหินก้อนเล็กไว้ จึงไม่มีโคลน เฉอะแฉะ ท้องฟ้าค่อยๆมืดลง แต่ถนนที่คดโค้งขึ้นลงก็ยังคงสว่างพอที่จะแยกแยะสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน หยางปู้เดินไป เดินไป เดินจนมาถึงหน้าประตูบ้านของตน ในใจก็ยังคงครุ่นคิดถึงความสนุกสนานในเรื่องที่ได้คุยกับเพื่อน มาเมื่อตอนกลางวัน ทันใดนั้นเอง สุนัขที่เลี้ยงไว้ในบ้าน ไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านกลับมาก็วิ่งเข้าใส่อย่างดุร้าย พลางเห่ากันโชก เสียงดังตั้งท่าจะกระโจนเข้าใส่ หยางปู้เห็นสุนัขในบ้านเห่าใส่อย่างดุร้าย ทั้งยังทำท่าจะกระโจนเข้าใส่อย่างกระทันหันเช่นนี้ ก็ตกใจ พอตั้งสติได้ก็โกรธอย่างมาก ก้าวเท้าหลบไปด้านข้าง แล้วตวาดใส่สุนัขเสียงดัง ตาบอดหรือไง แม้แต่ข้าก็ไม่รู้จัก หยางปู้โกรธจัด คว้าท่อนไม้ที่ข้างประตูจะมาตีสุนัขตัวนั้นในเวลานั้นเอง หยางจูพี่ชายได้ยินเสียงเอะอะ ก็รีบออกมาดู พอเห็นก็ห้ามหยางปู้ไม่ให้ตีสุนัข ทางหนึ่งก็สั่งสุนัขให้หยุดเห่า พร้อมกันนั้นก็พูดขึ้นว่า เจ้าอย่าไปตีมันเลย ลองคิดดู เมื่อเช้าเจ้าสวมชุดสีขาวออกจากบ้าน กลับเอาค่ำมืดป่านนี้ทั้งยังเปลี่ยนมาสวมชุดสีดำอีก ถ้าลองเปลี่ยนเป็นเจ้าดูบ้างจะแยกแยะออกหรือเปล่า โทษสุนัขไม่ได้หรอก หยางปู้ไม่พูดอะไร นั่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง เห็นว่าที่พี่ชายพูดมาก็มีเหตุผล สุนัขก็ไม่ได้เห่าแล้ว บ้านก็กลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง ท่านผู้ฟังครับ ถ้าตัวเองเป็นฝ่ายเปลี่ยนไป ก็ไม่อาจโทษว่าผู้อื่นปฏิบัติต่อตนไม่เหมือนเดิม ถ้าเมื่อใดที่ผู้อื่นปฏิบัติต่อเราแปลกไปจากเดิม ก่อนอื่นลองหาสาเหตุจากตัวเราก่อน สำรวจดูว่าตัวเองมีอะไรผิดปกติหรือไม่ ไหเนี่ยนักประพันธ์ชาวจีนเคยพูดไว้ว่า การทบทวนตัวเองก็เหมือนการส่องกระจกทำให้เห็นความผิดของเราได้อย่างชัดเจนทำให้เรามีโอกาสที่จะปรับปรุงแก้ไข กล้าที่จะเผชิญความผิดของตัวเอง อย่าเอาแต่กล่าวโทษผู้อื่น ถ้าคนทุกคนเริ่มต้นด้วยการตรวจสอบตัวเองก่อน เชื่อว่าจะสามารถลดการขัดแย้งต่างๆให้น้อยลงได้อย่างมาก และคนในสังคมก็จะอยู่ร่วมกันอย่างปรองดอง มีความสุข